ค่ะวันนี้ก็ทำทั้งพิธีเทวาภิเษกแล้วก็พุทธาภิเษกนะคะพ่อปู่ชีวกนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ไม่ใช่ปูน แต่ว่าเป็นทองเหลืองนะ เป็นทองเหลืองเลย แล้วก็เป็นโมเดลนะคะ พอทำเสร็จปุ๊บทุบโมทิ้งนะคะ แล้วก็ขอให้ ที่นี่แล้วก็พ่อปู่ชีวกที่ไปพยายามทั้งทุนทั้งแรงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาขอพร
อืม
แล้วก็อยากให้เป็นที่ที่แบบศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
เหมือนได้ยินว่านอกจากเหมือนที่กรุงเทพมีแล้ว
ที่หาได้
แล้วก็ที่นี่เป็นที่แรกถูกไหมคะ
ที่นี่ที่ป่ายสร้างที่แรกค่ะ
ที่แรกที่ไป
แล้วก็ตั้งใจทำมากๆ
ค่ะ
ข้างล่างก็คือมีแผ่นดวงเขียนทุกอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้มีการเหมือน
ค่ะ
ทำพิธีเพื่อเก็บดวงวิญญาณที่อยู่ณสถานที่นี้ที่แบบอยู่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอบุญเราก็ทำให้ทั้งหมดเลยค่ะ
อา ว้าวอันนี้ทำเพื่อแบบสุขภาพตัวเองด้วยไหมหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวเข้าโรงพยาบาล
ก็หนักอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วย
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลยังมีรูน้ำเกลือ <laughs> ก็จริงๆทำไม่ได้เน้นเรื่องสุขภาพของตัวเอง แต่ว่าที่มาทำตรงเนี้ยก็คือ หลวงปู่มาเข้าฝัน
อะฮะ
หลวงปู่สดก็คือมาเข้าฝันว่าท่านใช้คำว่าขอบิณฑบาตแล้วก็เลยพยายามหาแล้วก็ติดต่อท่านพราหมณ์
ค่ะ
แล้วก็เลยรู้ว่าเป็นหลวงปู่สดธรรมวโร ก็เลยมาที่นี่พอมาที่นี่ปุ๊บแล้วก็ เสียงขึ้นเลยว่าสุขภาพ
อา
แล้วก็เรื่องความสำเร็จ
ค่ะ
ก็เลยต้องเป็นพ่อปู่ชีวกเท่านั้น
อื
ค่ะ
มอันนี้ขอพรได้เลยที่วัด
ใช่ค่ะที่วัดโพแตงใต้นะคะ ก็คือมาขอพรได้คาถาก็คือปลุกเสกทำพิธีทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
คิดเองจัดสร้างเองหรือว่ายังไงอาจจะแบบมีผู้ร่วมบุญด้วยไหมคะยังไง
ก็มีผู้ร่วมบุญค่ะ ซึ่งของปายเนี่ยจริงๆปายก็ใช้วิธีว่าทำบุญซื้อของได้บุญ ไม่เอาทำบุญแล้วมานั่งสงสัยกันว่าเงินไปไหน ไม่เอาแบบนั้นค่ะ
อืมวันนี้มีปลุกเสกด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ก็คือมีปลุกเสกของด้วยแล้วก็เป็นเหรียญของที่วัดด้วยนะคะ ก็เพื่อให้วัดได้มีรายรับบ้าง เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่วัดก็สูงพอสมควร แล้วก็กว่าจะบูรณะขนาดนี้ค่ะ มันก็ใช้เวลา ค่ะ
วันนี้คนมาเยอะเป็นยังไงบ้าง
เยอะเกิน
หายเหนื่อยไหมคะ
คาดหมาย ตอนแรกกำลังคิดว่าน่าจะหลงเหลง <laughs> น่าจะหลงเหลง แต่พอมาเยอะขนาดนี้ก็คือแบบว่าขอบคุณมากๆดีใจค่ะ
ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราไม่ค่อยจะสู้จะดีเลยนู่นนั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยมีแบบทำเพื่อแบบว่าส่งพรไปทางฝั่งชายแดนนี่ไหมคะกัมพูชาไทย
ค่ะ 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 ก็คือรายได้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เราสมทบทุนอยู่แล้วหลายๆทิศนะคะ ต้องใช้คำว่าหลายทิศหลายทาง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการจัดสวดมนต์นะคะ ที่วัดอินทร์หลวงปู่โตนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีของท่าน เพื่อให้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยดีขึ้น แล้วก็คนที่ไปสวดมนต์ดีขึ้นด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัจจัยตรงนี้ค่ะ ก็จะไปช่วยน้องๆเยาวชนที่ถูก ไม่ทราบเหมือนกันว่าถูกอะไร แต่ว่าสบู่ไม่มี
อือฮึ ค่ะ
อาหารไม่พอแต่ว่าถูกอยู่ที่ใน
ค่ะ
กึ่งเรือนจำ
อื
แล้วไม่มีงบตรงนี้
อือฮึ
เราก็เอางบตรงนี้ค่ะไปช่วยเพราะว่ามาคิดว่าณสถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็จะไปโฟกัสอยู่ที่ที่หนึ่ง
อือฮึ
แล้วงบก็จะไปอยู่ตรงนั้นที่เดียวแต่ตรงอื่นอ่ะเรายังลำบากกันอยู่ไปก็ขอไปช่วยในกลุ่มที่ลำบากดีกว่า
อืม เรียกว่ากระจายความช่วยเหลือไป
กระจายกันช่วยกันค่ะ จ้ะ
อะฝ้ายค่ะก็อย่างว่าสถานการณ์ตอนนี้
ค่ะ
หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าตอนเนี้ยดวงของ ผู้นำ ที่นู่นตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ผู้นำที่นู่นคนนี้อันนี้หน้าปัจจุบัน
คนเนี้ยค่ะ เออคนนี้เลย
ขอใช้คำว่าห่
อืม
วงใยและค่อนข้างจะ สงสาร สงสารจะได้ไหม
เป็น
ขอใช้คำว่าสงสาร
ยังไง
มีความรู้สึกว่าน่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะบางทีไว้ใจคนเยอะเกินไปก็หนักอยู่และอีกอย่างหนึ่งเป็นผู้นำด้วยก็อันตราย
อืมจริงๆที่พี่ปายบอกว่าโดนหลอกหมายความว่าโดนหลอกในการใช้เป็นเครื่องมือหรือว่ายังไงคะ
ใช่
อืม
ช่วงนี้เขาก็โดน scammer ค่อนข้างเยอะเหมือนกันโดน IO
สแกมเมอร์ก็เก่งมากแต่ก็คืออยากให้ประเทศเราเป็นประเทศผลิต สื่อที่มันเพี้ยนๆแบบนี้ดีกว่าค่ะอย่าทำเลยถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าไม่ชอบเขารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่ามันไม่ควรทำมันกลายเป็นแบบว่ามันออกจากประเทศเรา
อืม
ใช่ป่ะคะคนทั่วไปยังโดนเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องระวังบ้างค่ะ
เห็นสถานการณ์ล่าสุดหรือยังที่แบบว่าพอทายไปนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นแบบว่ามีคุณแพรรี่เขาก็มีมาแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อินเทอร์เน็ตเร็วมาก
ค่ะ
อา
<chuckles>
<laughs> คือเร็วมากเพราะว่าเมื่อวานพูดไปเราก็ยังไม่ได้พักผ่อนกันเลยเนาะมา
ค่ะ
อา
ทำงานเตรียมงานบุญวันนี้เขาก็จัดการเราเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่พูดอะไรก็ไม่รู้ที่ไปไม่ได้ฟัง
เออ
อา
แล้วก็ ที่เตือนทุกครั้งเนาะบอกเลยว่าไม่ได้อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก
อืม
แต่อยากให้ทุกคนเตรียมตัวอย่างเช่นเรื่องของน้ำอย่างที่เดินทางไปประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่พูด
อือฮึ
กรมอุตุพูดไหม
อืม
อืม
แล้วไปไหมเพราะว่ามันคือ low season หรือเปล่าแล้วถ้าไปแล้วเกิดไปเสี่ยงขึ้นมาเราจะทำยังไงญาติพี่น้องเราเพื่อนเราคนรู้จักเราใช่ป่ะคะ
อืม
และอีกอย่างนึงคือ ไปพูดอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอามาวิเคราะห์บอกว่าไม่ต้องถามหมอดูก็ได้ก็ถูกต้องไม่จำเป็นต้องถามหมอดูแต่ว่าอย่างน้อยๆหมอดูก็ยังเป็นกระบอกเสียงที่ให้คนได้ระวังตัวไม่ได้พูดแต่เรื่องลบๆให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนพูดถึงตอนนี้ว่าเหตุการณ์มัน fake news มันเยอะมาก
มันเยอะมากเราก็โดน
อา
โดนค่ะครั้งที่แล้วนี่คือตัดเต็มเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พบCIB เรียบร้อยนะคะเตรียมตัวดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเพราะว่าไปทำงานกับวัด
อืม อืม
แล้วไปก็เลือกพระไปเลือกเกจิทุกรูปที่ไป ต้องถือว่าขอใช้คำว่าร่วมพิธีนิมนต์ท่านแล้วก็ไปจัดพิธีที่วัดใช่ไหมคะแต่ถึงเวลาปุ๊บมาไปโดนเรื่องข้อหาอะไรเงินทอนวัดอะ
อืม
เราก็รู้สึกแบบว่า เอ้ย เราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ก็มันก็ทำลายความน่าเชื่อถือไปส่วนหนึ่งแต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่ได้แคร์เพราะเราเห็นชัดเจนว่ามันคือ
ค่ะ อืม
fake อยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะ จะมองยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ช่วงนี้เจอค่อนข้างเยอะมากๆเลย
เยอะมากค่ะ
หลายๆด้านเหมือนกัน
หาเพจตัวเองไม่เจอแล้วตอนนี้
เหรอ
<laughs> หาเพจตัวเองไม่เจอแล้วระวังด้วยนะคะค่ะ
มีวิธีแก้ยังไงบ้างคะหรือว่ายังไงบ้างทำใจ
จัดการยังไงบ้าง
ดึงเข้าบ้านเขียว
อ๋อ
บ้านเขียวที่เป็น ID ที่ถูกต้องก็คือยังปลอดภัยที่สุดค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่บางคนบอกว่าพอดึงเข้าบ้านเขียวก็จะกลัวว่าเป็นเอ้ยมิจฉาชีพสแกมเมอร์หรือเปล่า
งั้นเรามี ID เรามี ID ที่แบบว่าเป็นของเราเองอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เช็คให้ถูกต้องนิดนึง ค่ะ
ขอย้อนกลับไปที่ผู้นำท่านนี้นิดนึงค่ะ
ผู้นำก่อนค่ะ
ค่ะ
ตอนเนี้ย fake news มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่เป็น fake news ตอนนี้
ค่ะ
หมอปลายช่วยพิจารณานิดนึงได้ไหมคะสำหรับเรื่องนี้
แต่ปายจะบอกว่าปายนอนหลับเพราะ fake news ความรักนี้เลยนะ
เออเออ
คือรู้สึกว่าเหมือนแบบดูคนโรแมนติกรักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบเราไปทำลายครอบครัวเขาหรือเปล่าดิไม่แน่ใจแต่เราเห็นเรารู้ว่ามันคือของปลอม
เออ อืม อืม
ใช่ปะแต่ว่าเราเห็นแล้วปายก็รู้สึกอันนี้ส่วนตัวนะ มันน่ารักอะมันหวานมากเลยที่เขากำลังกอดกันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบบางทีก็ทำเก่ง
อืม
ใช่ แต่อย่าไปทำเขาเลยเนาะ มันหนักไป
อืม
<laughs> ใช่
ช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจต่างๆจะเป็นยังไงบ้างพี่วาย
เศรษฐกิจก็ทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่าไม่ค่อยดีนะคะแต่หลังจากเนี้ยก็คือบอกเลยว่ากันยากับตุลาคือช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวว่าเราจะไปเที่ยวเราจะมีความสุขกันเหมือนทุกปีเนาะ
อืม
แต่กันยากับตุลาจะเป็นช่วงที่น้ำยังไม่ลง
อืม
บางจังหวัดลงแล้ว อีกจังหวัดตรงข้ามขึ้นอีก
อืม
มาช่วยดูแลคนน้ำท่วมดีกว่าค่ะ เพราะว่าประเทศเราจะเจอกับน้ำที่หนักจริงๆ แล้วก็เศรษฐกิจตรงนี้มันหนัก
แล้วต่างประเทศล่ะคะเห็นทำนายไว้เรื่องสึนามิเรื่องอันนี้ค่ะ
เรื่อง
ค่ะ
แผ่นดินไหว
ยังไงคะ
ภูเขาไฟมาแล้ว
ภูเขาไฟมาแล้ว
เออ
ก็จริงๆมาใช้คำว่าโลกเขาเสื่อมสภาพ
อืม
ไม่ได้พูดว่ามันเป็นอาถรรพ์ของปีหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องรู้ว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวอะสมมุตินะจะไปประเทศที่ภูเขาไฟเยอะๆ เรายังจะไปอยู่หรือเปล่า
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะได้คิดทบทวนกันให้มากขึ้น แต่มาเยอะแน่ๆ ตั้งแต่หลังเนี่ยกรกฎาหมดกรกฎาแล้วเข้าสิงหาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นช่วงเดือนกอไก่เป็นต้นไปเดือนขอจะเป็นเดือนของไฟที่ปะทุสำหรับต่างประเทศ แล้วก็น้ำก็จะเป็นน้ำแบบน้ำโคลนซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินทางไปไหนก็คือพวก พยากรณ์อากาศอ่ะมันสำคัญแล้วประเทศอื่นเขาตรงเป๊ะ
อืม
เช็คด้วย
ให้ทุกคนเตรียมตัวแบบหมายถึงว่า
ต้องเตรียมตัว
เฝ้าระวังไว้
ใช่ค่ะไม่ใช่แบบว่า
ตื่นตัวไว้ดีกว่า
เวลาภูเขาไฟอย่างเงี้ยแล้วยังจะไปปีนภูเขาไฟอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะคะยังจะไปเที่ยวอะไรแบบนั้นแล้วก็ช่วงเวลาแบบน้ำท่วมแบบนี้ก็ยังไม่เช็คสภาพอากาศยังออกไปเดินแล้วก็โดนฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีข่าวแบบ คนโดนฟ้าผ่าเยอะ กว่าปกติแล้วก็จะมีคนที่เสียชีวิตเพราะแค่ไปเล่นน้ำทะเลโดยที่น้ำทะเลแรงแต่ไม่มีใครออกมาเตือน
อื
อันนี้ไทยนะ
ม อืม
จ้ะ
และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับตอนนี้ดวงเกี่ยวกับวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างคะหมอปลายในช่วงท้ายปีหลังนี้
ท้ายปีหลัง
จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะตอนนี้ก็ข่าวออกมาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับวงการบันเทิง
แปลว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแล้วก็ดีขึ้นกว่าต้นปี
อืม อืม
แล้วก็สิงหานี้เป็นต้นไปน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ก็จะมีเรื่องแบบว่าอะไรที่คนเดิมๆเห็นกันแล้วชินๆอย่างเช่น
เช่นเรื่อง
บอกว่า จะจ่ายเงินค่าหนี้
อา
แต่ถึงเวลาได้เงินแต่ไม่จ่าย
ก็ยังเป็นเรื่องแบบเงินๆทองๆแบบนั้นไปอีก
เรื่องนี้ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของคนที่อยู่ดีๆก็ไป ถอดซะแทบจะไม่เหลืออะไรเลยอะไรแบบนี้
อื
จ้ะ
ม โอเค
โอเคประมาณ
ให้พี่ปายฝากวันนี้ นิดนึงค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะถือว่าอีกหนึ่งหน้าที่นะคะในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ขอฝากวัดโพแตงใต้กับพ่อปู่ชีวกนะคะใครที่อยากขอพรในเรื่องของสุขภาพนะคะใครที่อยากขอพรในเรื่องของความสำเร็จการเรียนหนังสือใครอยากเป็นแพทย์เนาะใครทำงานวิจัยอยากให้แบบชีวิตประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนเรื่องเอกสารพวกนี้นะคะทุกคนก็จะได้มีที่พึ่งอีกที่หนึ่งที่มาไหว้แล้วก็สบายใจได้ของดีไปไม่ต้องโดนผีตามกลับบ้าน <laughs> อะไรแบบนี้แล้วก็ พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะขอให้ทุกคนที่ดูค่ะวันนี้
ค่ะ
ฟังทุกอย่างให้ครบถ้วนชัดเจนอย่าตัดไปแค่บางส่วนเนาะแล้วก็ไปไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่าจะทำอะไรไม่ดีหรือว่าทำให้แบบทุกคนรู้สึกว่า ไปแบบ พยายามหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ฝากของเชลเล็กได้ไหม
อ่ะโอเค
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้เนาะ ก็ขอฝากนี่ด้วยค่ะคารวะคอลเลกชันค่ะ จริงๆทำมาก็คือเพื่อเอามาสารงานบุญโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าของข้างใน
วันนี้มีแจกหมายถึงว่าวันนี้มีแจกของเยอะด้วย
วันนี้ขอใช้คำว่าจำหน่ายเลย
อ่า
เพราะว่า สร้างตรงนี้คือส่วนตัวแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะไปจำหน่ายเพื่อเอาเงินไปทำในเรื่องอื่นๆอีกไม่ใช่แค่เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าได้ อานิสงส์นะคะสำหรับเซรั่มค่ะมีเซรั่มแล้วก็น้ำมนต์นะคะสำหรับเอาสิ่งไม่ดีที่มันติดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาออกไปใครที่ชอบเอาน้ำมนต์มาฉีดหน้าพรมเพื่อขอความเป็นสิริมงคลไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดสิวนะคะเรามีรับรองทุกอย่างมีใบจดแจ้งนะคะครบถ้วนแล้วก็ เซรั่มล้างสิ่งไม่ดีตรงนี้ก็คือเป็นสูตรพิเศษที่ตั้งใจทำส่วนเหรียญก็เป็นอะไรที่ พยายามทำทุกอย่างดีที่สุดใครสนใจอยากบูชาของดีวันนี้มีเกจิท่านมาช่วยพรมน้ำมนต์ให้ก็ฝากด้วยค่ะ
เพจจริงเนาะ
เพจจริงเพจจริงเพจจริงบ้านเขียวจริงนะคะขอหาให้เจอนะ
เน้นเข้าเพจจริงก่อน ถ้าสนใจต้องติดต่อเพจยังไงนะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าสนใจนะคะขอไปทางบ้านเขียวบ้านเขียวปลอดภัยสุดนะคะ
ค่ะ
@ ค่ะ PLAI 888ค่ะแล้วก็ @PLAI 999ค่ะ